สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนออนไลน์ By คุณครูผ่อง สัปดาห์นี้หนูเรียนหน่วยการเรียนรู้ข้าวมหัศจรรย์
เป็นลูกชาวนาพ่อแม่เป็นพายนาแต่น้อยอยากเขาใหญ่เป็นบ่าว
สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่ง ชนิดของข้าว สอง รูปร่างลักษณะของต้นข้าว สาม ขั้นตอนการปลูกข้าว สี่ ประโยชน์ของข้าว ห้า การดูแลและการเก็บรักษาข้าวค่ะ
เพลงกู
เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้าว ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย เรารับประทานข้าวทุกวันเพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต ข้าวมีหลายชนิดนะคะ เช่น ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า เป็นต้น ชาวนาทำนา โดยการเริ่มต้นจากการเตรียมดิน เพาะต้นกล้าไปปลูกในนา ใส่ปุ๋ย พอต้นข้าวออกรวงนะคะเด็กๆ เมล็ดข้าวแก่ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวค่ะ แล้วก็นำมาสีเป็นข้าวสาร
ซอย
หรือนำไปโม่ให้แห้งนะคะ เพื่อนำมาประกอบอาหารคาวอย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน เป็นต้นค่ะ
พอใส่นะไอ้จึงได้ว่า
ต่อไปนะคะ เด็กๆ เรามารู้จักรูปร่างลักษณะของต้นข้าวกันค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยรากนะคะ รากจะอยู่ใต้ดิน ช่วยในการดูดซึมน้ำและธาตุต่างๆค่ะ ต่อจากรากขึ้นมานะคะเด็กๆก็จะเป็นลำต้นค่ะ ซึ่งช่วยในการยึดส่วนต่างๆของต้นข้าว เมื่อมีลำต้นแล้วเราก็จะเห็นใบสีเขียวๆเรียวยาว ซึ่งมีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงและก็คายน้ำออกมานั่นเองค่ะ เมื่อมีใบแล้วนะคะเด็กๆ ก็จะมีดอกข้าว หรือที่เราเรียกว่ารวงข้าวนั่นเองค่ะ รวงข้าวนี้นะคะ เมื่ออ่อนๆจะมีสีเขียวค่ะ แต่เมื่อแก่เต็มตัวเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีสีเหลืองทองอารามสวยงาม ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวรวงข้าวมานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋า เมื่อเรารู้จักรูปร่างลักษณะของต้นข้าวแล้วนะคะ เราจะมารู้จักชนิดของข้าวกันบ้างค่ะ ข้าวมีหลายชนิดมากเลยนะคะ เช่น ข้าวเปลือก ข้าวเหนียว ข้าวเพื่อสุขภาพ หรือที่เราเรียกว่าข้าวกล้องนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีข้าวขาวนะคะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าก่อนที่เราจะได้ข้าวมานั้น จะมีขั้นตอนการทำนากันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนาพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ครูผ่องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำนากันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเด็กๆ ครูผ่องก็จะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจอง และก็ชมนิทานแสนสนุกกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
การปลูกข้าว การทำนาข้าว ชาวนาต้องไถ หว่านเมล็ดลงไป ไถน้ำเข้านา หรือโดยปักดำ เพาะชำต้นกล้า ใส่ปุ๋ยใส่ยา ถอนหญ้าออกเอย นิทานเรื่องทุ่งนามหาสนุก แต่งเรื่องโดยไพโรจน์ คงเกิด วาดภาพโดยวิภาวี จันทรวงศ์ รถไถ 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 เด็กๆชอบใจเห็นรถไถนา วิ่งไล่ตามหลังกราวเกลียว ลัดเลาะลดเลี้ยว ส่งเสียงเริงร่า รถไถคันใหญ่น่าชม แล่นดังเสียงขลม มาช่วยไถนา แม่แช่เมล็ดพันธุ์ข้าว จนแตกตาขาว ดูพาวงามตา ไถเสร็จก็ช่วยกันหว่าน และอีกไม่นานต้นกล้างอกมา ตาขาวกลายเป็นต้นเรียว โบกใบเล็กเรียว ล้อลมเริงร่า เมื่อยามสายฝนพร่างพรำ ดินชื่นฉ่ำข้าวก็ยิ่งงามตา ไม่เนิ่นไม่นานผ่านไป ต้นข้าวโตไวเขียวเข้มเต็มนา สายฝนก็แสนเป็นใจ ช่วยตกมาให้โตไวข้าวกล้า อบอบเสียงกบดังก้อง เขียดพากันร้องประสานเสียงมา ฝูงปลาตัวน้อยแหวกว่าย กุ้งปูมากมาย ตรงนั้นแมงดานา เด็กเด็กเตรียมเบ็ดเตรียมไซ ชวนกันเที่ยวไปหาหอยปูปลา ต่อมาต้นข้าวตั้งท้อง ลำต้นป่องป่องไปทั่วทุ่งนา ถึงวันต้นข้าวออกรวง ท้องถึงช่วงสดใสโสภา ชาวนาชื่นชมสมใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วถ้วนหน้า รอวันรวงข้าวสีทอง สดสวยชวนมองแลสุดสายตา ลงแขกร่วมแรงแบ่งเบา ไม่หงอยเหงาสุดแสนหรรษา เกี่ยวเสร็จเก็บข้าวขึ้นยุ้ง เด็กเด็กก็มุ่งลงสู่ท้องนา ลมว่าวพัดมาหวิวหวิว เด็กน้อยโลดลิ่วด้วยใจเริงร่า ว่าวน้อยหลากหลายสีสัน ลอยเต็มฟ้าพลันหลากสีโสภา ทุ่งนาสนุกสนานทุกฤดูกาลไม่เคยส่างซา เพื่อนเอ๋ยนี่แหละความสุข มหาสนุกแห่งท้องทุ่งนา
ให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในนิทานจะบอกถึงวิธีการและขั้นตอนการทำนากันด้วยนะคะ เด็กๆจ๋า ตอนนี้เด็กๆก็รู้จักขั้นตอนการทำนาแล้วนะคะ กว่าที่เราจะได้ข้าวมา ชาวนาต้องยากลำบากแค่ไหนกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้ข้าวมาแล้ว เรานำไปทำอะไรกันได้บ้างค่ะ เราสามารถทำได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ได้อย่างเช่น เราทำข้าวผัด หรือเรานำข้าวมาโม่เป็นแป้ง แล้วเราก็นำไปทำเป็นขนมหวานได้อย่างเช่น ขนมบัวลอย ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว ที่สำคัญเลยนะคะ กว่าที่เราจะได้ข้าวมาเด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆต้องรู้จักคุณค่าของข้าว รับประทานข้าวให้หมดนะคะ เด็กๆ ไม่ทานทิ้งขว้างนะคะ
มันจังได้ซอยอีพอ
เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องข้าวมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปร่างลักษณะของต้นข้าว การทำนาและอาหารที่ทำจากข้าว ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของข้าวกันนะคะ
จังสี่จุก จำเพลง
ข้าวมีประโยชน์มากมาย เมื่อเรารับประทานแล้วจะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเรา ฟื้นฟูกำลัง ป้องกันอาการอ่อนเพลีย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส สำหรับข้าวกล้องนะคะ ก็จะช่วยชะลอความแก่และบำรุงผิวหนัง และลิ้นของเราได้ด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูผ่องจะมาสรุปบทเรียนในสัปดาห์นี้ให้เด็กๆฟังอีกรอบนึงค่ะ ข้าวคืออาหารหลักของคนไทยทุกคน ข้าวมีหลายชนิดเลยนะคะ อย่างเช่น ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ซึ่งเราสามารถนำข้าวนะคะ มาประกอบเป็นอาหารได้หลายชนิดเลย ทั้งของหวาน ของคาว แถมข้าวยังให้พลังงานแก่ตัวเราด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สอนตอนเรียน